โอเคครับก็สวัสดีครับกันเช่นเคยครับอยู่กับผมกันเช่นเคยวันนี้เราจะมีเกมแท้เกมดีเกมฟรีมาแจกกันอีกแล้วนะครับนั่นก็คือ Prison Architect นั่นเองครับซึ่งเป็นเกมออกแบบสถาปนิกในเรือนจำนะครับก็โอเคได้การตอบรับเป็นแง่บวกอย่างมากนะครับตรงนี้ครับถ้าสังเกตก็อย่างนี่เลยครับแง่บวกอย่างมากเราไปดูกันก่อนครับมันดีขนาดไหนครับแล้วทำไมแจกฟรีเราต้องรีบกดรับนะครับโอเคเขาบอกว่าพวกตัวละครโอ้นนี้อะไรประมาณนี้เกมดีมากจริงๆสำหรับคนที่นี่ไงเขาบอกว่าเกมดีมากจริงๆสำหรับคนที่ สร้างหรือออกแบบจริงๆนะครับโอเคนะมันก็อย่างว่าแหละคุณสมบัติโอเค เราจะไปรับกันไงนะครับโอเคอันดับแรกครับให้เราไปที่นี่เลยครับ เว็บ epic game dot com นั่นเอง เกมมี S ด้วยนะครับแล้วก็ .com ตามนี้นะครับไป โอเคครับตอนนี้เราก็มาอยู่หน้าส่วนของ epic game dot com แล้วนะครับทีนี้นะครับให้เราลงชื่อเข้าใช้นะครับ ตรงนี้เลยลงชื่อเข้าใช้ โอเคครับเมื่อผมลงชื่อเข้าใช้ครับนี่ครับก็มาปรากฏตรงนี้เลยครับฟรีแล้ววันนี้ Prison Architect นะครับ ระดมนักโทษอะไรจากการฟรีครับซึ่งเกมนี้ก็จะมีอะไรดีแล้วกันเราจะสามารถกดคลิกข้อความทางนี้ก็ได้ครับหรือว่าเราจะเลื่อนมาทางนี้เนี่ยครับเกมอยู่ตรงนี้นี่เองนะครับ Prison Architect ฟรีแล้ววันนี้กดเข้าไปตรงนี้ก็ได้แต่ผมจะกดผ่านหน้าข้อความตรงนี้ไป ชุ่มรอสักครู่ครับ โอเคก็จะมาหน้าสู่หน้าแจกครับดูตรงนี้ดีนะครับ ฟรีนะครับฟรีนะครับฟรีร้อยเปอร์เซ็นต์ครับลบร้อยเปอร์เซ็นต์นั่นก็คือ ส่วนลดร้อยเปอร์เซ็นต์ก็เท่ากับศูนย์บาทสามร้อยเจ็ดสิบเก้านะครับสามร้อยเจ็ดสิบเก้าบาทนะครับเหลือศูนย์บาทนั่นเองครับโอ้โหส่วนลดอะไรนี่ครับจากนั้นนะได้จริงหรือเปล่าเดี๋ยวผมลองกด download นะครับ ชึบ ก็จะมาหน้าสู่การโหลดคำสั่งซื้อของคุณจากนั้นก็ โอเค ทำการสั่งซื้อนี่ไงครับราคาในรายการสามร้อยเจ็ดสิบเก้าบาท ส่วนลดสามร้อยเจ็ดสิบเก้าบาทราคาศูนย์บาทกดไปสิครับรออะไรครับ ทำการสั่งซื้อ โอเคขอบคุณส่งอีเมลใบเสร็จของคุณไปเรียบร้อยแล้วโอเคจากนั้นตรงนี้ก็อยู่ใน library ของเราเรียบร้อยครับโอเคเดี๋ยวเราไปดูใน library ของเรา อ่าเกมผมอาจจะมันอาจจะเยอะไปเดี๋ยวลอง Prison นะครับลองดู ค้นหานี่ไงครับ Prison Architect ใน library ของผมเรียบร้อยครับ เป็นไงกันบ้างครับท่านผู้ชมครับถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามไว้นะครับเพื่อที่คุณจะไม่ได้พลาดกิจกรรมแจกเกมแท้เกมฟรีเกมดีมีในโลกนะครับโอเคส่วนใครที่มีความเห็นเพิ่มเติมก็สามารถที่จะคอมเมนต์ใต้ล่างคลิปได้เลยนะครับลาไปก่อนครับสวัสดีครับ